ยังว่าเอาเมียลูกเอาเมียซะ
อยากได้อยุดอกแม่ แต่ว่าถ้าผู้สาวมาขอสักวัน
เออ บักแพ้
วางโลด
มึงซ้ำเป็นอะไรกินเหี้ยกินแห้งก็โมเอาเมียซะ
บ่เลย
มันเป็นยัง
ฉันมักผู้ชายแม่
อ้าวกะลาลูกละนั่นน่ะส่งคือกะลาลูกเอ้ย
ไปบอกสู้แม่ฟัง
ครับแม่
ลูกหลาเป็นบ่าวสูงเงาขาวเธอเลยเป็นแต่ได้ลูกได้เมียแม่อยากได้เมียมาเลี้ยงตัวลูกหลามักผู้สอนร่อนสาวทางใส
ก่อนไหน
ว่าให้แม่ฟังดูลูกหลา
หน้าแดงซาจนว่าหอน
ว้ายอย่าให้อย่าให้
ให้ยังไงขอรับยี่ห้านี่ก็ได้
ว่ามันให้เนาะเอาหลานมึงล่ำติมังหัน
ผมล่ำครับ
ไอ้วันผู้สอนมาดีไปนี่
เอาว่าดีเขาจะกล้ากิน
เอาล่ำสัน ห้องห้องตลาดเด้อ
ยี่ห้าเอ้ย
ว่ามันเขาตีเขาผ่ามึงเนาะ
เบรกกระโมนางลงมือน่ะนางหีจับแป้นอยู่
หน้าแดงซาจนว่าหอน ได้ยินเม ผู้มาวอนอยากมีไผมาเลี้ยงยา ผมกาลัน บ่ได้ว่า อายุไข่ไว้ซ้ำนี้พอมีแล้วผู้นั่งเคียง ว่าเรื่องสาว เขาบ่ทันหูเรื่อง เพียงเดินผ่านประสานตาสาวอำพาอยู่ทางเหนือลูกแม่เขียว ผู้เที่ยวจ้อง
อักมากลูกอีเขียว
โซกินดองกับนางนี้ ความในใจ บ่ได้จง ผมสิไปคุยเบิ่ง บาดหาเขาลักว่าพร้อม สิมาเว้า สู่แม่ฟัง
ว่าจังไหนก็ลูกมักสาวทางไหน
มักสาวอัมพา ลูกของเมข้ามเขียวอยู่ทางเหนือพลครับแม่
อำผ้าลูกแม่เขียวเขียวได้อ้วน
โอ้ยอีเขียวหีเล็กน่ะ
เอาเอาคือว่าเขาหีเหล็ก
เอาไอ้หีตาแข่เนาะ
โอ้ยหลงหีตาหัวมาไล่
เออมันสิเป็นลูกไผจังไหนกะสร้างอ้วน
จ๋า
พาน้องไปเรียนสาวเด้อไปได้ความจังไหนกะเฝ้ามาบอกแม่แม่สิไปขอให้
ไปครับบักนี่ผู้เดียวจี
เอาไปกันเบิดทุกคนนี่ละ
ว้ายมาเป็นพระลูกพระหลานมาหาซื้อข้วยได้ด้วยนี่
ไอ้อ้วน
ไม่ยัง
คอยเลยอยากไปน้ำเป็นหมู่เจ้าแม่ไอ้อ้วน
โอ้ยอีปอบนี่กระไรว่าไม่เรียกของผู้ยิ่งเนาะผู้กูไปเรียนสาวว่าเป็นไปเรียนไหม
เอา ไอ้อ้วน คอยก็จะไปเห็นหน้าว่าที่น้องไผ่เนาะเจ้าคอยไปน้ำเด้อไอ้อ้วนเด้อนะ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 ไอ้อ้วนเนาะ
โอ้ย
ไอ้อ้วนรูปหล่อ
พอดีไปเฝ้าเกิดไปมุกกูที่ตาราง
เอาก็ได้วะ
ไปลูก
ว่าถ้าคอยได้ไปไปคือเก่า
ขอบพระคุณทุกเรือนล้วน
โอ้ยบักกูมันผี
ยัดไปได้รับ